แกใครที่ไม่รู้ว่างาน Olive Young Festa สองพันยี่สิบห้า เริ่มแล้วเนี่ยบอกเลยว่าพลาดมากตกเทรนด์ตกรถไฟสุดฤทธิ์안녕하세요 여러분แกคือคนเกาหลีเขารู้กันเว้ยว่างานเนี่ยไม่ได้แค่มาเดินดูเฉยๆแต่คือมีของฟรีกระแทกหน้ากลับบ้านไปเลยถ้าแกไม่ได้ของฟรีกลับคือเสียมารยาทอะพูดจริงมางานเนี้ยมันได้ของติดไม้ติดมือเต็มกระเป๋าเป้แน่นอนแต่ฉันจะบอกเลยว่าบูธไหนงานดีสุดก็บอกเลยที่สุดแห่งความกุลสตรีใส่กู้ผิวก็คือต้องไปบูธ
แบบ
beplain ใครไปเนี่ยต้องแวะไปเลยให้ของฟรีไม่พอแกแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกเลยว่าโอป้าเกาหลีเกาใจเกากล้ามากหยิบของก็กลัวมือสั่นไม่กล้ามองโอป้าแล้วก็กลัวว่าของมันจะหมดก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้สกินแคร์ก็ดีต่อใจโอป้าก็ใจต่อดีบูธจะมีโอป้าดูแลใกล้ชิดแกแนะนำว่าถ้าจะไปต้องแต่งหน้าเต็มๆอย่าไปหน้าสดสังเกตได้ว่าหน้ากูเนี่ยคุยไปยิ้มไปเหมือนเป็นผีบ้าเอาจริงๆกูฟังเขาไม่รู้เรื่องหรอกกูมัวแต่ยิ้มค่ะเขาให้อะไรกูก็บอกว่าดีดีๆหมดอะแล้วโอป้าก็มา
คือแบบ จะ ทุก ฉัน มึง
test กันแดดให้ถึงมือถึงตัวกันแดด
กัน
beplain ตัวผิวแพ้ง่ายเนี่ยบอกเลยว่าปังมากใครผิวบ้องจากการนอนน้อยขี้เมาขี้ดราม่าแกบอกเลยว่าใช้ตัวเนี้ยรอดแน่นอนแกจริงเดินทั่วงานแล้วกูยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่บูธไหนเป็นผู้หญิงเลยหรือว่าสายตากูมันจับจ้องแต่ผู้ชายวะฉันว่า
ใคร เอา ฉัน
Olive Young รู้ว่างานนี้จะต้องมีผู้หญิงมาเยอะมากดูหน้ากูดิดูตอแหลสุดๆปะถามว่าคุณได้อะไรจากการมางานนี้ได้ความสุขไงคะเอ้ยไม่ใช่ได้สกินแคร์ฟรีกลับบ้านเต็มกระเป๋าไงแกเอาจริงสกินแคร์ตัวท็อปทั้งหมดใน
มึง ได้ เอา
Olive Young เนี่ยมาเปิดบูธที่นี่แล้วแกแล้วบอกเลยว่าทุกบูธแจกของฟรีคือถ้าแกไม่มาแกจะพลาดมากพลาดเลยใครยังไม่มารีบมาเหอะแกก่อนที่ของจะหมดแล้วแกจะต้องมานั่งเสียดายทีหลังว่าอุ้ยทำไมฉันไม่ไปชมโอป้าแล้วก็ไปได้ของฟรีด้วยเนี่ยบอกเลยว่างานเนี้ยมันห้ามพลาดแล้ว